ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับผมอาจารย์ยอดนะครับวันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆอยากจะแบ่งปันให้กับผู้ฟังเพื่อนๆทุกคนนะครับก็เลยทำเป็นคลิปสั้นๆครับในเรื่องของสุดยอดกอดฝันแบ่งปันเรื่องเล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์ยอดก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับแล้วก็ พยายามทำความฝันให้เป็นความจริงนะครับแล้วก็หนึ่งในความฝันของอาจารย์ยอดก็คือการเดินทางรอบโลกนะครับซึ่งณตอนนี้ก็คิดว่าเดินทางได้มากพอสมควรนะครับก็ประมาณเกือบๆ30ประเทศนะครับซึ่งก็จะมาเล่าแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ให้กับผู้ฟังเพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับโดยที่จะเริ่มจากคลิปที่1ก็คือในวันนี้นั่นเองนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ มีความฝันครับแล้วก็โอบกอดความฝันของเราไว้แล้วก็พยายามทำความฝันนั้นให้เป็นความจริงนะครับไม่อยากให้ ความฝันของเรามันมลายหายไปนะครับอยากให้ทุกคน พยายามนะครับพยายาม ทำในสิ่งที่เราฝันนะครับให้มันสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องราวของอาจารย์ยอดนะครับว่าอาจารย์ยอดจะนำเรื่องราวความฝันอะไรมาแบ่งปันนะครับก็เริ่มคลิปแรกด้วย ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ยอดก็มีโอกาสได้ไปประเทศสหรัฐอเมริกาประมาณ7ครั้งนะครับซึ่งแต่ละครั้งก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าครั้งแรกจะไปเป็น Visiting Scholar ที่ Indiana University Bloomington รัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกาไปเวลา1ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปอีก6ครั้งหลังจากนั้นนะครับก็ไปประชุมบ้างนะครับไปอบรมบ้างนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแล้วก็โอปราห์วินฟรีด้วยซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าคลิปที่1นี้อาจารย์ยอดก็จะให้ดูความฝันของอาจารย์ยอดนะครับเมื่อก่อนเนี่ย หลังจากที่เราฝันว่าเราอยากจะเดินทางรอบโลกนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สมัยเรียนนะครับสมัยเรียนอาจารย์ยอดก็เรียนที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับจังหวัดสงขลาซึ่งตอนนั้นก็มหาวิทยาลัยทักษิณของเราก็เป็นมหาลัยที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีคณะอยู่ประมาณ3คณะครับสมัยนั้นก็คือคณะวิทยาศาสตร์ครับคณะศึกษาศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่ง เวลาเราเดินเข้ามหาวิทยาลัยจากประตูรั้วนะครับไปถึงทั้ง3คณะเนี่ยบางทีอาจารย์ยอดก็จะแบบเจอเพื่อนๆครับคณะต่างๆแล้วก็หยุดพูดคุยทักทายกันนะครับซึ่งปกติแล้วก็ใช้เวลากันประมาณสักแบบ5นาที10นาทีนะครับจากประตูรั้วมหาลัยเข้าไปถึงในคณะวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าบางครั้งอาจารย์ยอดก็ใช้เวลานานนานมากนะครับเพราะว่าเจอคนนั้นเจอคนนี้ก็ทักทายคนตลอด2ข้างทางนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อว่านูริยานะครับเป็นเพื่อนที่เรียนสาขาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ด้วยกันครับก็บอกว่า เขาเรียกผมว่าเจ๊เนาะเจ๊ เจ๊แบบคุยกับคนยิ่งกว่าเทพีเสรีภาพนะครับงั้นเราก็แบบเทพีเสรีภาพเหรอ ก็รู้สึกว่าจริงๆเราเป็นคนชอบอิสระชอบเสรีนะครับเพราะฉะนั้นพอเพื่อนพูดถึงเทพีเสรีภาพนะครับเราก็ เลยได้ไอเดียครับได้ไอเดียว่าตอนงาน By Senior ตอนปี 4 นะครับ ผมก็เลยแต่งตัวเป็นชุดเทพีเสรีภาพนะครับแต่งตัวเป็นชุดเทพีเสรีภาพในรูปนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ ไปยืนที่เทพีเสรีภาพนะครับหรือว่า The Statue of Liberty ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งจากตอนนั้นเราก็คิดแล้วล่ะครับหลังจากที่เราได้แต่งตัวเป็นเทพีเสรีภาพนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสวันหนึ่งเราก็อยากจะไป เที่ยวนะครับไปเยี่ยมชมเทพีเสรีภาพที่นิวยอร์กที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจริงๆนะครับแล้วก็ อาจารย์ยอดก็ได้ไปครั้งที่1นะครับครั้งที่1ก็คือไปที่นิวยอร์กแล้วก็มีโอกาสนั่งเรือครับเพื่อที่จะไปดู เทพีเสรีภาพในรูปเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนั้นด้วยเขากำลังซ่อมแซมปรับปรุงครับก็เลยไม่ได้เข้าไป ไม่ได้ไปยืนบนเกาะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็แค่ได้นั่งเรือล้อมวนครับวนรอบๆเทพีเสรีภาพแล้วก็กลับขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็ครั้งที่2ก็ไปอีกครับครั้งที่2ไปอีกก็เหมือนเดิมครับก็ยังไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปบนเกาะแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกับในภาพนี้ซึ่งในภาพนี้ก็คือไป นิวยอร์กครั้งน่าจะครั้งที่3ครับแล้วก็มีโอกาสได้นั่งเรือแล้วก็ไปบนเกาะซึ่งตอนนั้นเขาก็แบบปรับปรุงซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าความฝันของอาจารย์ยอดก็เป็นความจริงครับก็คือจากการที่แค่เพื่อนทักนะเรื่องของเทพีเสรีภาพแล้วก็ใส่ชุดเทพีเสรีภาพนะครับร่วมงาน By Senior ตอนนั้นแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทชุดแฟนซีด้วยนะครับก็คือได้ที่1ครับก็ได้เงินมา300บาทครับก็ลงทุนไปประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับเพราะมี2ชุดมีชุดข้างในด้วยนะครับสำหรับการแสดง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเราครับที่เกิดขึ้นนะครับที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้เห็นว่าอาจารย์ยอดกว่าจะได้ไปถ่ายรูปกับเทพีเสรีภาพนะครับก็คือไปนิวยอร์ก3รอบรอบที่3ถึงจะได้ถ่ายแต่ตอนนั้นก็มีความตั้งใจว่าโอเคครั้งนี้มาไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรนะครับก็ปรับปรุงซ่อมแซมครั้งที่2จังหวะเวลามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปมันคงมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราก็ยังคงยืนหยัดเชื่อมั่นว่าความฝันเราจะเป็นจริงได้นะครับแล้วก็เราก็แค่แบบไม่ยอมแพ้เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่นะครับต้องถ่ายภาพกับเทพีเสรีภาพให้ได้สุดท้ายอาจารย์ยอดก็เลยได้ถ่ายภาพกับเทพีเสรีภาพที่ นิวยอร์กกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็น เรื่องราวความประทับใจนะครับที่มันมีความเชื่อมโยงนะตั้งแต่ความฝันที่เราจะเดินทางรอบโลกนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องเทพีเสรีภาพแล้วเราก็ได้ไปเยือนเทพีเสรีภาพนะครับ จริงๆแม้ว่าไม่ได้ไปถ่ายรูปที่บนเกาะนะครับถ้าเกิดเรามองจากอีกเกาะอีกฝั่งหนึ่งตรงท่าเรือนะก็มองไปเห็นเทพีเสรีภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีความสวยที่แตกต่างกันนะครับในระยะใกล้กับระยะไกลนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวเรื่องแรกนะครับที่อาจารย์ยอดอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกความฝันครับเป็นจริงได้เสมอหากเราลงมือทำด้วยหัวใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับก็อาจจะฝากทิ้งไว้นะครับด้วยคำคมนะเพราะทุกคลิปอาจารย์ยอดก็จะเล่าเรื่องราวสั้นๆแล้วก็ฝากคำคมเอาไว้ที่เกี่ยวกับเรื่องของความฝันเพราะอยากให้ทุกคนได้โอบกอดความฝันของตัวเองแล้วก็ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะครับ ในคลิปที่1นี้นะครับอาจจะด้วยความบังเอิญนะครับอาจารย์ยอดก็เลือกคำคมนี้ขึ้นมาแล้วก็หลังจากที่ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่า เอเลนอร์ โรสเวลต์นะครับก็เป็น สตรีหมายเลขหนึ่งนะครับผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับกรุงนิวยอร์กด้วยนะครับซึ่ง เอเลนอร์ โรสเวลต์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า "The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams" นะครับก็อนาคตเป็นของผู้ซึ่งมีความเชื่อในความงดงามของความฝันของพวกเขานะครับมันก็อยากให้ทุกคนได้เชื่อครับว่าความฝันของเรามันเป็นสิ่งที่งดงาม มากๆและมันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรที่เราจะทำมันให้เป็นความจริงนะครับเพราะอาจารย์ยอดฝันที่จะเดินทางรอบโลกตั้งแต่ตอนอยู่ป.5 นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ยอดก็ทำความฝันให้เป็นความจริงเพราะอาจารย์ยอดก็รู้สึกว่าบนโลกใบนี้มีสิ่งต่างๆที่งดงามสวยงามแล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ดีหรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ยอดก็ไม่อยากพลาดโอกาสนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับเราจะพลาด การออกไปเผชิญโลกกว้างการเจอผู้คนการเจอสังคมวัฒนธรรมใหม่ๆโลกที่มันงดงามโลกที่มันสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ยอดก็ไม่ทิ้งโอกาสเหล่านี้ไม่ยอมให้ความฝันที่เคยคิดไว้มันมลายหายไปโดยที่ไม่ลงมือทำให้ประสบความสำเร็จนะครับและนี่ก็คือคลิปที่1ของอาจารย์ยอดนะครับกับสุดยอดกอดฝันแบ่งปันเรื่องเล่านะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากนะครับโอกาส หน้าก็คงจะได้มาเจอกันในคลิปที่2และก็คลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับหากมีข้อคำถามข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถที่จะ เขียนในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอาจารย์ยอดก็ยินดีรับฟังแล้วก็จะนำเรื่องเล่าใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้จากการเดินทางรอบโลกมาให้กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ